สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาหาแมงที่มันฮ้องเสียงดังๆช่วง เย็นๆนะครับ ที่ทุกคนว่ามันวังเวง บางคนอาจจะบ่รู้จักว่าเสียงแมงหยังนะครับ บางคนก็สิว่าเสียงสัตว์ร้ายครับ บางคนก็สิว่าเสียงงูนะครับเนาะ มันจะฮ้องเสียงดังมาก ถ้าอยากรู้จักมาชมคลิปนี้กันเลยครับ เสียงฮ้องยามมื้อแลงนะ ที่คนว่าแปลกๆ มันจะอยู่ตามต้นไม้ครับ ต้นไม้ ต้นพันชาด ต้นยาง ต้นยาง ต้นไม้ที่มันสูงๆโล่งๆ บ่แม่นจักจั่นเด้อนี่ครับ บ่แม่นจักจั่น มันจะตัวใหญ่กว่า นี่ ร้องเสียงดัง มื้อแลงเสียงดังๆ นำไปกินนี่แซ่บคัก แซ่บ แซ่บ คล้ายตัวจักจั่นแต่ว่าแซ่บ มันสิจับอยู่ตามลำต้นเนาะครับ ใส่ถุงครอบเอาแล้วก็หงายขึ้นครับ มันสิตกไปอยู่ก้นถุง ถ้าคว่ำลงมันก็จะตกออกแล้วมันสิบินหนีนะครับ ตัวนี้สิเป็นตัวผู้นะครับ ก้นมันบ่แหลมนี่ มันมีเสียงมันร้องได้นะครับ ตัวผู้ ตัวแม่มันสิบ่ร้อง นี่เป็นตัวเมียครับนี่ ก้นแหลมๆนี่สิเป็นตัวเมียนี่ นี่ ตัวเมียก้นมันจะแหลมนะครับ นี่บ่แม่นจักจั่นเด้อครับ <laughs> แต่ว่าตัวคล้ายๆกันนี่ ร้องเสียงก็บ่คือกัน ให้ง่ายขึ้นครับให้ง่ายขึ้นทันทีเลย นี่ตบได้ก็ง่ายขึ้นทันทีเลยนี่ ถ้าสันก็บินออกนะครับ จักจั่นยักษ์ ตัวมันอยู่สูงเขาก็บ่เอานะครับเขาก็เอาแต่ตัวมันต่ำๆไม้ย่างมันจะอยู่ตามลำต้น ต้นป่าเราห้วยก็ยังสมบูรณ์นะครับ เขากินน้ำครับเมื่อย <coughs> คาบมันครับนี่ คาบมัน ตัวใหญ่กว่าจักจั่นนะครับนี่ มันจะออกลอกคราบตอนยามมื้อคืนครับ บ่แม่นจักจั่นเด้อนี่ครับบ่แม่นจักจั่นมันจะตัวใหญ่กว่า นี่ ร้องเสียงดัง มื้อแลงเสียงดังๆ นำไปกินนี่แซ่บคักแซ่บแซ่บ คล้ายตัวจักจั่นแต่ว่าแซ่บ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ